สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ที่เที่ยวนครศรีธรรมราชไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชแห่งนี้มีอาคารอยู่ด้านในห้าหลังด้วยกันค่ะ โดยหลังตรงกลางจะเป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมือง ซึ่งจะออกแบบให้คล้ายกับศิลปะของศรีวิชัย เรียกว่าทรงเหมราชลีลา ส่วนอาคารอื่นๆนั้นจะถือว่าเป็นบริวารสี่ทิศ เรียกว่าศาลจตุโลกเทพ ประกอบด้วยพระเสื้อเมือง ศาลพระทรงเมือง ศาลพระพรหมเมือง และศาลพรบันดาลเมืองค่ะ ส่วนองค์เสาหลักเมืองนั้นจะทำด้วยไม้ตะเคียนทองที่ได้มาจากภูเขายอดเหลือง ซึ่งถือได้ว่าเป็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ในทิวเขานครศรีธรรมราช ส่วนด้านบนเสานั้นก็จะเป็นรูปจตุคามรามเทพสี่พักตร์ค่ะ และด้านเหนือสุดเป็นเปลวเพลิงอยู่บนยอดพระเกศอีกที คือบริเวณของยอดชัยหลักเมือง อีกทั้งรูปแบบการแกะสลักก็มาจากความเชื่อในพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ซึ่งเคยมีอิทธิพลต่อศิลปกรรมในโซนของภาคใต้ และนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่โบราณแล้วนั่นเองค่ะ ประวัติศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีพิธีเบิกเนตรหลักเมืองเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั้นทรงเจิมยอดชัยหลักเมือง เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ ตำณพระตำหนักจิตรลดาระโหฐาน และได้อัญเชิญมาประดิษฐานณศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชในวันรุ่งขึ้น ทั้งการดำเนินงานทุกขั้นตอนก็จะมีการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ โดยเฉพาะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้น มีการประกอบพิธีกรรมมากถึง สิบสอง พิธีกรรมด้วยกัน ทั้งพิธีกรรมลอยชะตาเมือง พิธีกรรมสะกดหินหลักเมือง พิธีกรรมปักยักษ์เทวดาเป็นต้น เลยถือได้ว่าศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนั้นเป็นอีกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตในอดีต และยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองคอนที่ควรค่าแก่การไปสักการะกันอีกด้วย ใครได้ไปเที่ยวนครศรีธรรมราชก็อย่าลืมไปชมความสวยความงาม และไปสักการะไหว้ขอพรศาลหลักเมืองแห่งนี้กันนะคะ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันค่ะ
อย ยิ้มหน่อย น่ารัก ลองดูช้อน